เัลโลฮัลโทุกคนและนี่คือจักรวาล m City. a ็กซ์ดีตอนที่6แบบฟูลเอพิโซดนะครับแล้วก็มีฉากลับด้วยนะแล้วก็มีน้องๆบางคนบอกว่าฉากลับเนี่ยโคตรเศร้าเลยมันจะเศร้าขนาดไหนป่าจะร้องไห้ไหมต้องไปดูกันแล้วล่ะตอนนี้เรารู้มาว่าเอาสปิเกอร์แมนจะไม่ร่วมบุกนะครับ จะไม่ร่วมบุกไปยังฐานทัพของไอ้พวกสก,กิบทีดีทอยเล็ยแต่ว่าพี่แบ็กสปีกเกอร์แมนไปร่วมบุกนะครับแต่เผ่าของเขาเนี่ยไม่ไปตัวเขาเองกะไปแสดงว่าเขาก็ให้ความสำคัญกับภารกิจมากกว่าใช้อารมณ์ส่วนตัวนะคือฝั่งอาริอัม บอก, ends ends well, let's go back several months.. <coughs> th th up, even... yeah. When the skippage toilets first spread to our home country, Russia, we initially decided to fight back against them. That was until we scavenged the suburbs and found out what these toilets really were. a frightened race of human beings hiding away from the detrimental influence of these toilets a few days later when this mysterious virus had taken complete control of the country two of our agents broke into a government authorized facility and found something that shocked oh, just like our own, it was one of your camera people. We later found your location through discovering a poster advertising for this company of some sort. We took the camera man back to our base and converted portions of his memory it a, Once we put it <tune> <diese> <into> a television. <tune> we we <saw> <picked up> <fashioned> volunte, การกรเรฟอโลชั่นของมนุษยาชาติมันมีความเป็นไปได้สูงม,มากๆที่ว่า,ท,า,ญญาทั้งสกิิตี่คอยเลตแล้วก็ทั้งอารีอันส์เนี่ยก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนนะครับอ่จาจักรวาลนี้พี่ใหญ่ตายแล้วนะไปแล้วไปรับไม่กลับมาซ่อมไม่ได้ Were originally human beings. The company that created you all was run by human beings. We must find a solution to this. So, who or what created this skibbity toilet virus? We don't know. We also don't know why it was made. Look, we understand that they were once these innocent little human beings, but they've become the bad guys now. You're misunderstanding who's really the evil ones. How are we going to find a solution to this? There's no way we're turning a head in the toilet into a humanoid organism. We must study about this virus and how it affects a human being, which probably never even got to happen here because you all keep killing those toilets on site. I'm starting to agree with Plungerman. This is just nonsense. รู้บ้างแบ็กสปีเคอร์ของจักรวาลนี้จะเป็นแบบภาวะความเป็นผู้นำจะสูงมากเลยแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ใจเย็นมากด้วยเหมือนจะเป็นพระเอกของซีรีส์นี้เลยว่ะแต่ป๋าแบบป๋ามีความรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่พระเอกเขาอาจจะสร้างคาแรคเตอร์ของแบ็กสปีเคอร์ให ให้คนรักให้คนรักเขามากขึ้นแล้วก็อาจจะแบบไม่ไปอยากจะคิดเลยแต่สเปคเกอร์อาจจะตุยว่ะจากการจับมือครั้งสุดท้ายกับพี่เท่อ่ะมันเป็นแบบเป็นลางมากเลยว่ะการจับมือครั้งนั้นอ่ะแต่ตอนนี้สุดท้ายสเปิเกอร์แมนเขาก็ อาจจะมีฉากลับตรงนี้ว่ะอาจจะมีฉากลับตรงนี้ว่ะเนี่ยจะเป็นเหตุผลทำให้สปิเกอร์แมนไม่ร่วมต่อสู้ก็ได้นี่ไงอ๋อเขาส่งไททันคาเสเซ็ตมาคุยกับพวกสปิเกอร์เหมือนผลลัพธ์จะต่างกันเลยพวกสปิเกอร์ไอ้นี่พวกสปิเกอร์เห็นด้วยกับคาเสเซ็ต พี่รองว่าไงอเขาบอกข่าวร้ายกับพี่รองแล้วว่าพี่ใหญ่ตายแล้วพี่รองโกรธจัดพี่รองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์อันดีงามกับพี่ใหญ่นะไอ e ฉันขอโทษ เขาบอกว่าเขาควรจะเป็นคนที่ตายเขารู uh ้สึกผิดมากๆไงพี่รองเดี๋ยวให้อดีตมาทำให้นายยฟหวเดี๋ยวก่อน วิญญาณของพี่ใหญ่เหรอทุกคนขนลุกเมื่อกี้พี่รองเขาบอกกับตัวเองอะว่า,วาเฮ้ยนายมันก็แค่ภาพในหัวของฉันนายแตะนายแตะตัวอะไรฉันไม่ได้หรอกแต่พี่ใหญ่ก็มาแตะตัวพี่รองจริงๆเว้ยเมื่อกี้วิญญาณพี่ใหญ่เหรอวิญญาณพี่ใหญ่มาให้กําลังใจพี่รองเป็นครั้งสุดท้ายอะไรวะเนี่ยเศร้า <c oughs> <c oughs> นี่ก็คือพี่เท่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่แบบสนิทกับพี่ใหญ่นะพี่เท่กับพี่ใหญ่นี่น่าจะเป็นเป็นเผ่าคาร์เมล่าแมนเพียงแค่สองคนนะครับที่เป็นไฟสีฟ้า I'll sit this one out. Alright, they're preparing another big upgrade for you and Titan Speaker mm -hmm. yeah, th but right no, the Alliance is innovating their upgrade system by providing troops with upgrades that i His memory chip has deteriorated beyond repair. Sorry, he's gone. เป็นร่างไรวิญญาณไปแล้วพี่ใหญ่พี่ใหญ่ไปช่วยพี่รองไงพี่รองก็เลยโทษตัวเองตอนนั้นพี่รองถูกปรสิทธิ์ควบคุมอยู่แล้วพี่ใหญ่ไปช่วยก็เลยเสียท่าไอ้ด็อกเตอร์สกิมมี่ที่ทอยเล็บนะ I may be a lot of old old. As if possible, that much in this dark enough for sea. It looks near as you. That's where you're right away. What? This is Plunger man found this map in the toilet bunker after disappearing for the entire morning. The toilets have secretly evacuated the place, unfortunately. ผู้บังคับบัญชาการสึกครั้งนี้เหมือนจะเป็นเมกนะเม็กคาร์เมล่าแมนใช่ป่าไะคุณลุงคนนี้เนี่ยดูเหมือนว่ายศของเขาจะสูงมากสูงขนาดว่าสั่งพี่สามได้เอาคำสั่งให้พี่สามออกไปโจมตีได้คิดดูแล้วกัน The We've discussed it with them and they responded, stating that it is wrong to kill these toilets. So the responsibilities are all on ours and the TV faction's shoulders. Prepare yourselves, we'll be heading for Russia this evening. <laughs> hey, bro. Yeah, what is it? Just plates safe out there, okay? I will. You've changed. I just don't want to lose another friend. Don't worry, I'll find and kill that scientist once and for all. I'm killing the scientist. I think everyone here wants that. Anyways, one last one. Hell yeah! For Titan Cameraman. Hey, Dog! เอ้ ه, ทุกคนครับทุกคนคิดว่าจักรวานนี้พี่ใหญ่จะสามารถกลับมามีชีวิตต่อได้ไหมเหมือนก็มันจะทิ้งปมอะไรไว้บางอย่างนะในฉากรับปะปาที่ป๋าคิดก็คืออันดับแรกเลยคือเป็นวิญญาณของพี่ใหญ่เออมาบอกลาพี่รองครั้งสุดท้ายแล้วก็จากไปอันนี้คือพี่ใหญ่ก็จะไม่สามารถกลับมามีบทบาทในจักรวานนี้ได้แล้วนะกับ2ก็คือ มันคือจิตสํานึกที่หลงเหลือของพี่ใหญ่อยู่พี่ใหญ่ยังอยู่ในโลกนี้ได้อยู่ถ้าเกิดว่าเราเอาจิตสํานึกของเขากลับมาในร่างกายเขาได้เนี่ยเราอาจจะเห็นพี่ใหญ่กลับมามีบทบาทอีกก็ได้นะทุกคนคิดเห็นว่าไงก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ